สวัสดีครับ พบกับช่อง The BigBank นะครับผม สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Crazy Sushi สาขาสัมมกร 110 นะครับ นี่ดูบรรยากาศรอบๆ โห โรแมนติกมากนะ ถ้ามากับแฟนหรือคนรักอะครับดูดิ แล้ววันนี้ก็เป็นวันพิเศษของเราสองคน
วันอะไร
ฉลองครบรอบ คบกันแล้วก็แต่งงานครบ2 ปีแล้ว ก็เลยพาที่รัก
Okay.
อะไรฉลองครบรอบ2 ป
คีรับผม
ครบแต่งงานยังไม่ครบ
ครับก็เลยพาที่รักมาฉลอง
ครบรอบ
ดินเนอร์ครบรอบ บรรยากาศก็สวยงามเนี่ยเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ Crazy Sushi เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่าครับผม แล้วก็ดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็ดูวันนี้ว่าเราจะรีวิวอะไรให้ทุกท่านดูนะครับ ตามมาเลยครับ let's go
โอเค
อ้าว มาถึงก็ขำซะแล้ว
<chuckles> ก็ตลกลุงอะไรโอเค ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะคะ แล้วก็เราก็สั่งกับข้าว
อาหารที่จะดินเนอร์
ใช่ วันนี้เราจะกินแซลมอนซาซิมิ มีอะไรเนี่ย แซลมอนซาซิมิใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็สลั
สลัดปูนิ่ม
ดปูนิ่ม แล้วก็
คานิมิสุ
คานิมิสุ แล้วก็ปูไข่ เอ้ยไข่ปลาทอดปลาไข่ทอด
ปลาไข่
ปลาไข่เออใช่
สลัดแซลมอนโลมาล่า
สลัดแซลมอนโรมาร่า
แซลมอนโลมาล่า
เดี๋ยวหนูจะชิมอะไรดีล่ะ
จะเริ่มจากอะไรคะ
เดี๋ยวหนูขอใส่อันนี้ก่อน นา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  โอเค
อ่า
เดี๋ยวหนูจะชิมจากอันนี้เพราะหนูอยากกินหนูเห็นเขารีวิวเยอะ
อ่า ใช่
อันนี้เขากวนไปเลยใช่ป่ะ ว้า
ใช่
ว ดูดิ
มันเหมือนซุปปูอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มิสุเนี่ยดูดิ
ใช่ใช่ อันนี้มิโซะ มิโซะ
ร้อนๆเลยนะ
อาริกาโตโคเซมัส
เห็นไหมร้อนๆเนี่ยทาน
ร้อนๆเลย เดี๋ยวระวังนะ ระวังปากจะพองนะ
ปึ๊บ ปึ๊บ มับเข้าให้
อืม
เป็นไง
มันปูอ่ะ
อ่า
อร่อยมากเลย เค็มๆ แล้วก็มันเหมือนกลิ่นทะเลเค็มๆ มันปูอ่ะ
เค็มมันๆ ถูกใจไหมคะ
อร่อยอันนี้หนูชอบ
ที่เขารีวิวกันเนาะอันเนี้ย
ใช่
อันนี้มิสุ
แล้วก็นี่เราสั่งแซลมอนซาซิมิมาเป็นเซ
ครับผม
ตอะไรวะ เซตซาซิมิแซลมอนเลยอะล้วนๆอะ
ครับผมแซลมอนล้วนๆจะ
ใช่
ต้องกินกับไอ้นั่นอยู่แล้ววาซาบิ
ไม่เอาแล้ววันนี้อะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นหัวอีก
เอ้ามันเป็นสไตล์ไงมันกินกับวาซาบิมันจะอร่อยนะ
อืม
เป็นไงแซลมอนที่ร้านเขา
ตายไปเลย
อ้าว
ละลายในปากหายไปไหนแล้วไม่รู้
อ่า
อ่ะ เอาลองวาซาบิก็ได้
อ่า
นิดเดียวพอ
กำลังจะพูดว่าน้อยเกิน
<laughs> นี่นะคะ เอาอะไรผักอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
อ่า
เอ๊ะ
มับเข้าให้
อืม ขนาดนิดเดียว มันขึ้นจมูกขนาดนี้เลย
อืมแต่พอกินรวมกันแล้วก็
Very good
นี่ไง สุดยอดจริงๆ
อร่อยมากเสียดายเมื่อกี้โต๊ะนั้นมีคนนั่ง ดูดิริมน้ำอ่ะ โคตรสวย
เนี่ยมันบรรยากาศดีจริงๆครับ
คนหายมาแล้ว ใช่
โรแมนติกมาก
โอเค แล้วก็เดี๋ยวชิมไข่ปลาใช่ป่ะ
ปลาไข่
อ๋อ ปลาไข่ไข่ปลาอีกแล้วปลาไข่ญี่ปุ่นทอด
ปลาไข่ญี่ปุ่น ไข่ปลาสองรอบแล้วบอกว่าปลาไข่ญี่ปุ่น
อืม อืม ฟังเสียงกรอบ
แล้วก็รสชาติเป็นยังไงครับ
อืม อร่อย
อ่า
ไข่อยู่ข้างใน อืม ทอดมากรอบ ไม่คาว ไม่อะไร
อ่า อือหือ
อืม ได้ยินความกรอบไหม
กรุบกรุบเลย
อร่อยมาก เป็นมื้อดินเนอร์ที่ โคตรฟิน
Okay.
อ่าฮะ
ชอบ แล้วก็อันนี้อะไรนะ ที่รักสั่งมา
แซลมอนโรลหม่าล่า
เดี๋ยวเรากินคนละชิ้น
ปึ๊บ นี่ก็เป็น signature เหมือนกัน เป็นไงบ้าง
อันนี้เปิดประสบการณ์ใหม่ ไม่เคยกิน
ความรู้สึกคือ
อร่อยแล้วก็มันแบบกลิ่นหม่าล่าเลยอ่ะ
อ่า
แต่ไม่ได้แบบหม่าล่าจัดจ้านอะไรเผ็ดอะไรขนาดนั้นแต่คือกลิ่นหม่าล่าเลยอ่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ข้าวเขาอ่ะโคตรอร่อยเลย นิ่มหายไปเลย
อ่า
ไม่เหมือนข้าวแบบข้าวญี่ปุ่นเขาแบบ ไม่ได้เคี้ยวเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
อ่า
ร้านทั่วไปมันยังเป็นรู้ว่าเป็นข้าวใช่ป่ะ แบบกรึบกรึบกินเคี้ยวเคี้ยวอ่ะ
อ่า
แต่อันนี้ไม่ได้เคี้ยวเลยเมื่อกี้
อืม
ซูชิอร่อยมาก ซูชิที่นี่ไม่ได้แบบ แพงราคาแพงอะไรนะ
ครับ
ใช่
มีแบบเป็นคำก็มี
มันมี 9 คำ9 บาท 20 บาทอะไรอ่ะ คือแบบเลือกมาทานได้เลย โดนใจ
ราคาแบบเขาเรียกว่าจับต้องได้
ใช่ ราคาจับต้องได้ แล้วดูบรรยากาศ โอ้โห ใครจะไม่มาล่ะคะถามหน่อยจ้า
โคตรโรแมนติก
ใครจะไม่มาล่ะคะ
อือหือ โอเค
เดี๋ยวให้ที่รักชิมบ้าง
ได้ครับ โอเคครับมาถึงตาผมแล้วนะครับ
อันนี้
นี่ผม
สลัด
สลัดปูนิ่มอันนี้เป็นน้ำสลัดเขา
โอเค
กลิ่นหอมดีนะ เอามาตามสูตร
สลัดปูนิ่มเนาะ
ใช่ครับ
ไม่เคยไปกินที่ไหน
สลัดปูนิ่ม นี่ก่อน คุกคุกคุก โหปูนิ่มก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ยดูดิ
ไหนดูดิ
ตัวใหญ่นะ
โอ้ อาจจะมองอาหารไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าแบบวิวโหโคตรดี อาหารอร่อย
วิวมันแจ๋วมาก
วิวหลักล้าน
ใช่ครับ
อาหารหลักสิบ
<laughs> อาหารหลักร้อย
หลักสิบก็มีไง
ครับผม
ซูชิครับ9
นี่
บาท โอเค
เนี่ยเริ่มจากปูนิ่มก่อน
ปูนิ่มไหม
นิ่มมากกรอบ น้ำสลัดก็อร่อย แจ๋วแจ๋ว น้ำสลัดแบบหอมงาขาวญี่ปุ่นนะครับ
อืมอืมอืมใช่หนูว่าหอมมาถึงนี่เลย
ใช่ จะหอมงาขาวญี่ปุ่นแล้วก็มี
น้ำมันงา
ใช่แล้วก็มี เนี่ยนะอะไรนะเมื่อกี้ มีไข่แซลมอนปนด้วย
อ๋อโอเค
ถ้าอย่างเงี้ย
เออ
ปนอยู่เลยสลัด
อืม
แจ๋วแจ๋ว
โอเค
ใช้ได้ ถูกใจ
ลองชิมแซลมอนดูหนูบอกแล้วว่าเด็ดมาก เอาที่รักไม่เทน้ำจิ้มเหรอเอ้ยไม่เทนี่เหรอโชยุเหรอ
ใช้จานหนูเนี่ย
โอเค
นี่นะครับ
ชิ้นใหญ่แต่ไม่แข็งอ่ะนึกออกป่ะ
ใช่ คือ
ชิ้นใหญ่แบบละลายในปากเอาหายไปไหนแล้วน่ะ ไม่ถึงมุ้ยเลย
ใช่
เออ
คือมันละลายในปากจริงๆนี่200กว่าบาทเองนะเนี่ย
ใช่ ใช่
โอ้โห
แซลมอนล้วนอ่ะ200 กว่าบาท
นี่ครับ
เอ้ยเออเออเยอะไปเยอะไป
เนี่ย ทั้งก้อนเนี้ยผมไม่กินหรอกผมเอาแค่นิดเดียวพอ
เดี๋ยวขึ้นหัวสมองอยู่ไม่ได้อีก
อันไหนดีวะนี่อันนี้แล้วกันนะ
ที่รักก็เอาให้มันทั่วสิ
เนี่ยนะ กินแล้วนะครับ
เอาไม่เอาไม่นี่เหรอโชยุ
ห้อง
ขึ้นหัวอีกขึ้นหัวอีก <sighs> บ้า <laughs>
ตื่นเลยครับ แต่อร่อย
หายไปเลยอ่ะเออละลายหายไปเลยอ่ะ
ละลายในปาก ละลายในปากของจริงเลย
คือหนูชอบแซลมอนนะไปกินร้านไหนนะหนูว่ามันก็ฟินทุกร้านนะแต่ร้านนี้คือ
ใช่ โอ้อัน นี้แจ๋วจริง
the best อ่ะ the best
นี่ครับหม่าล่า
ใช่นี่ที่รักสั่งมาอยากลองเอ้าหลุดหมดแล้วแล้วคีบยังไงนั่นน่ะ
อืม
ก็หนูบอกแล้วว่าข้าวมันอร่อย
ใช่ใช่ คือข้าวมัน
อืมหายไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ได้เคี้ยวเลยหนูบอกแล้วเมื่อกี้
มับ มับเมื่อกี้ยังไม่ทันจะไอ้นั่น ได้แบบ แต่อย่างที่หนูพูดจริงๆข้าวมันนุ่ม
ใช่ไม่เหมือนที่อื่น
แล้วก็แซลมอนก็นุ่ม
แล้วก็มันมีกลิ่นมาล่าของมาล่าขึ้นมานิด
พอมันผสมกันนะครับ ใช่คือมันองค์ประกอบมัน
ๆนี่หนูอยากให้ชิมอันนี้แต่ว่าที่รักอะไม่ค่อยกินเค็ม
โอเคเลย
แต่ว่าอยากให้ชิมมันอร่อย
โอ้โห เดี๋ยวนี้ปลาไข่
อ่ะฮะ เอาทั้งคำเลยจ้า ทรงผมอะไรไม่รู้แต่ว่าตอนเนี้ย
ปลาไข่กรอบแล้วก็ไม่เค็มมาก
ใช่
ไม่เหมือนปลาไข่ไทย
ก็คือครับปลาไข่ญี่ปุ่นมันไม่มีกลิ่นเค็มไม่มีกลิ่นปลาไข่ไม่แบบ
ใช่ ไม่คาว
เออไม่คาวแล้วก็กรอบ
แจ๋วครับ ก็ดีทุกอย่างเลย
ใช่หนูว่าดีทุกอย่าง
นี่ขอชิมนี้หน่อย
แต่หนูยังไม่ได้ชิมสลัด
เฮ้ยอันนี้ก็ดี
มันปูอ่ะหนูบอกว่ามันดี
ใช่ใช่ โหมันเป็นหอมแบบ
ใช
กลิ่น่ มันปูแล้วก็เครื่องเทศอะนะของญี่ปุ่นอะนะ
ใช่
โอ้โห เฮ้ยอันนี้แจ๋วอะ แต่ว่ามันไม่ได้เค็มมากขนาดนั้นแต่มันเป็น
ก็คือมันกลิ่นมันปูอ่ะกลิ่นปูอ่ะนึกออกป่ะแต่ไม่ได้กลิ่นเค็มอ่ะ
รสชาติเค็ม ใช่แล้วก็มีกลิ่น ใช่แล้วก็มีกลิ่นแบบทะเลทะเล
ใช่ใช่ทะเลเลย ก็คือเค็มทะเลแหละเอาง่าย
ใช่ครับ ไว้โดยรวมบรรยากาศดี
ๆใช่
อาหารที่สั่งมาอร่อยคือคุ้มค่าครับ
ใช่
แนะนำทุกท่านนะครับถ้าจะมาเดทกับแฟนหรือพาครอบครัวมา ที่ร้านนี้เลยครับ Crazy Sushi สาขา
สัมมกร 110
สัมมกร 110
หมู่บ้านสัมมกรเข้ามาตามทางมาเลยอ่ะ
ใช่ครับ search Google Map ว่า Crazy Sushi ก็ได้ครับโอ้โหผมการันตีว่าอาหารอร่อยแล้วก็คุ้มค่าจริงๆโรแมนติก
อือฮะ ใช่ บรรยากาศดีเวอร์โรแมนติก
มาทานกันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The BigBank ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับดูจนจบ
จนจบ
เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้นะครับอยากให้เราไปรีวิวร้านไหน หรือร้านไหนมีร้านไหนแนะนำนะครับบอกมาได้เลย เรายินดีจะไปรีวิว แล้วก็มาอันเนี้ยถ่ายคลิปให้ทุกท่านดูอย่างเงี้ยโอ้โหแต่อันนี้อร่อยจริง ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับกินอาหารให้อร่อยแล้วก็สุขภาพดีนะครับลาไปก่อนนะครับทุกท่าน See you again tomorrow.